ผมธนดลวรรณพัฒน์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำหรือมาสอนวิธีการปรับตั้ง จังหวะ timing ของเครื่องอัดฟางนะครับ อันนี้คือ อ ในวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งเครื่อง เอช บี หนึ่งสามศูนย์ และ เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ หลักการก็จะแตกต่างกันแค่ไม่กี่อย่างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็คือมันจะมีจังหวะที่จะต้องปรับตั้งตั้งแต่ส่วนด้านหน้าเครื่องไปหาด้านหลังเครื่องนะครับ อันนี้เราจะแนะนำตั้งแต่ส่วนหน้าเครื่องนะครับ ก็คือการหมุนเครื่องนะครับ ให้มันได้จังหวะ หมุนเครื่องระหว่างก้านสูบนะครับ ให้มันได้จังหวะกับส้อมเขี่ยฟางตัวในเนี่ย ชุดนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดส้อมเขี่ยฟางตัวในนะครับ ชุดนี้นะ นะครับ อ่าวิธีการวัดก็คือ นะครับ ให้เราหมุนเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็คือเราหมุนไว้แล้วล่ะนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหนึ่งสามห้าตัวนี้นะครับ ก็คือ เอช บี หนึ่งสามห้า ตัวนี้ให้ก้านสูบตัวนี้ตัวที่มือผมแตะอยู่นี้นะครับ ก้านสูบตัวนี้ นะครับ ให้มีจังหวะในการตั้งขึ้น เก้าสิบ องศานะครับ ตั้งขึ้นประมาณนี้นะผู้ช่วยช่วยจับด้วยนะครับ ตั้งขึ้นประมาณ เก้าสิบ องศา นะครับ ตั้งขึ้นต้องมองจากด้านนี้ไหม อาจจะชัดเจนหน่อยเดี๋ยวเราค่อยๆไปกัน นะครับ เทคนิคสั้นๆไม่ยาวไม่ต้องรีบนะครับเนี่ยก็คือตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ตั้งขึ้นตรงๆนะ อ่าหลังจากตั้งขึ้นตรงๆแล้วให้เรามาดูที่กลางสลัก ตัวนี้นะครับ ตัวที่ปลายฟุตเหล็กนี้นะ เห็นไหม เนี่ยครับให้ดูสลักตัวนี้แล้วเราหาอะไรมาขีด หรือว่าเราดูกลางรูอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าอันนั้นคือรอยผมขีดแล้วก็เราหาอะไรมาวัดนะ ทุลักทุเลหน่อยอ้าว ดูอย่างนี้นะดูอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ นะครับ ในจังหวะตั้งขึ้นนะครับ ให้ค่ามาตรฐานนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบห้า มิลลิเมตร นะครับ อันนี้วัดได้เท่าไหร่ครับ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิเมตรก็คือค่าน้อยไปนะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้องตั้งใหม่ คือเครื่องนี้เอาเข้ามาซ่อมบำรุงก่อนถึงฤดูการอัดนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนที่ค่ามันหายไปมันก็อาจจะเป็นกับพวกบูทมันสึก นะครับ เพราะว่าเนี่ย เนี่ยถ้าเราดูอย่างนี้นี่ก็คือเนี่ยมันขยับได้มันคอนได้โยกตัวได้ให้ตัวได้นี้คือบูทมันสึก มันก็อาจจะทำให้ระยะมันคลาดเคลื่อนลงได้ ถึงแม้ว่าเครื่องมันจะ อาจจะลูกค้าอาจจะดูแลเรื่องความตึงโซ่จังหวะไม่เพี้ยนมาก่อนนะครับ แต่ระยะมันคลาดเคลื่อนได้เราก็ต้องมาซ่อมให้บูทมันแน่นให้มันกระชับ พอเวลาเราตั้งค่าค่าจะได้อยู่ในตัว ค่าที่มาตรฐานของมันนะครับ ตามจังหวะของมัน นะครับต่อมาอันนี้คือจบแล้วนะ จบแล้วนะในในส่วนของการตรวจสอบค่าของ ของส้อมเขี่ยฟางตัวที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ทำยังไง นะครับถ้าไม่ได้ทำงี้ ตากล้องขยับมาขยับมาเนี่ย มันมาตรงนี้ ตากล้องเนี่ย นะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือถอด ถอดโบนตัวนี้นะครับถอดโบนตัวนี้หรือว่าน็อตตัวผู้ตัวนี้นะครับมันจะมีสองตัวนะ ตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในที่ตรงข้ามกัน นะครับพอถอดแล้วเราขยับ ทั้งตัวก้านสูบนะครับให้อยู่ในจังหวะตั้งฉาก และตัว สลักซ่อมเขี่ยฟางนะครับวัดกับผิวนะครับวัดกับผิวของโครง นะครับกับกลางสลักตัวนี้นะครับ ให้ได้ตามค่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็หารูน็อตที่ตรงที่สุดมันจะมีรูน็อตที่ตรงที่สุดอยู่สองรูเท่านั้นนะครับ คือเราก็ยึดตรงข้ามนะครับถ้ารูนี้ตรงก็แสดงว่ารูตรงข้ามมันจะตรงถ้ารูข้างบนตรงตรงข้ามข้างล่างมันจะตรง เราก็ยึดสองตัวให้แน่นมันก็จะอยู่ในค่ามาตรฐานแล้ว นะครับเคล็ดลับของตัวนี้นะครับก็คือเวลาใช้งานดูแลโซ่เส้นนี้ให้ตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือตรวจเช็คอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหยอดน้ำมันทุกวันนะครับถ้าเจอการหย่อนยานแบบนี้ก็คือต้องตึงลูกรอกตัวนี้ลงไปยันโซ่ให้ให้ตึงตลอดนะครับ นี่คือเครื่องอัดฟางนะ โอเคนะครับสำหรับซ่อมตัวที่หนึ่งนะ ต่อมาวิธีที่สองก็คือถ้าเราไม่อยากถอดน็อตตัวนั้นมันยาก นะครับเราใช้วิธีการตัดโซ่แล้วก็ต่อโซ่เอา นะครับ ซึ่งตัดโซ่และต่อโซ่มันอันตราย มันอันตรายเราต้องหาไม้มางัดไว้อย่างนี้เนี่ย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 เหมือนผมมางัดไว้รอแล้วเนี่ย พอเวลาเราตัดโซ่แล้วเครื่องมันจะไม่เลื่อนพอมันไม่เลื่อนมันก็จะไม่หนีบสิ่งของไม่หนีบไม้หนีบมือเรา นะครับอ่าการตัดโซ่ก็ทำได้แต่อันตรายต้องใช้อย่างน้อยก็สองคน นะครับช่วยกันบางคนคนหนึ่งก็มาจับตรงไฟวีนไว้ นะครับอีกคนหนึ่งก็ตัดเพื่อไม่ให้เครื่องเครื่องมันเคลื่อน เนาะอันนี้คือทำได้สองวิธีถ้าไม่ถอดน็อต ตัวผู้ตัวนั้นปรับตั้งใหม่ก็คือตัดโซ่ โอเคนะต่อมาเป็นจังหวะของ ซ่อมเขี่ยฟางตัวนอกนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราหมุนให้มันคลายหมุนให้คลายตัวนี้ก่อน อ่าถอดไม้ออกก่อนนะ อ่าหมุนให้ซ่อมเขี่ยฟางตัวในมันตั้งฉากอ่าหมุนไปครับ อ่าหมุนไปหมุนไปหมุนไปอ่าหยุด อ่าหมุนไปอีกครับหมุนไปอีกหน่อยหมุนไปอีกหน่อยหมุนไปอีกหน่อย อ่าหมุนไปนะครับหมุนไปครับอ่าหมุนไปช้าๆ อ่าไปอีกครับอ่าหมุนไปนะ หมุนไปครับหมุนไปครับหมุนไปนะ อ่าหมุนไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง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  อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง หยุดนะครับ โอเคพอเราหมุนมาในจังหวะนี้แล้วเราเห็นอะไรบ้าง อ่าดูซ่อมถ่ายซ่อมหน่นถ่ายถ่ายตัวซ่อมหน่น เราเห็นอะไรบ้างครับ <laughs> เห็นหรือยัง อ่าอย่างนี้นะ เราดูตรงโครงนี้นะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย ดูตรงหลายๆรูนี้นะ นะครับดูตรงหลายๆรูเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ครับ นะจังหวะนี้นะ ให้มันตั้งฉากอย่างนี้นะครับให้มันตั้งฉากอย่างนี้นะ แล้วก็ขาตัวนี้มันจะอยู่ในแนวอ่าอ่าจะตั้งฉาก บ้างนั่นแหละนะแต่ว่าให้เรายึดตรงโครงหลัก นะครับ อ่าเห็นไหมตัวนี้ต้องอยู่ในลักษณะเป็นอ่าในทรงตั้งฉากตั้งฉากนะ โอเคแล้วเราก็ให้คนหนึ่งจับเครื่องไว้อ่าแล้วเราก็มาวัดดูนะครับ กลางสลักตัวนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยกลางสลักตัวนี้กับผิวของโครงนะครับ กลางสลักตัวนี้กับผิวของโครงต้องวัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อ่าถ้ามันไม่ได้ถ้าถ้ามันวัดยากเราก็อาจจะหาเหล็กอะไรมาวางไว้ก่อน นะครับอ่าเดี๋ยวขอตลับเมตรหนึ่งอัน อ่าอันนี้ผมวางตลับเมตรยกให้สูงหน่อย อ่าเนี่ยผมวางตลับเมตรไว้แล้วนะ ผมก็จะมาวัดอย่างนี้นะครับตอนนี้ได้ สิบหกครึ่งเนาะก็ถ้าเป็นหน่วยมิลลิเมตรก็คือหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็หมายถึงว่าซ่อมเขี่ยฟางตัวที่ ตัวตัวนอกนะอยู่ในค่านะครับก็คือกลางสลักตัวนี้นะครับกลางสลักตัวนี้นะ อ่าจนถึงผิวของโครงนี้นะตอนนี้ผมเอาฟุตเหล็กมาวางเพื่อให้เป็นตัวช่วยในการวัดง่ายขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือกลางสลักตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็คืออยู่ในค่ามาตรฐาน นะครับโอเคเราก็ไม่ปรับตั้งถ้าวัดแล้วไม่ได้ค่าเราจะปรับตั้งตรงไหนนะครับอยู่ในตัวฝาครอบสีเงินด้านนี้นะครับ ฝาครอบสีเงินด้านนี้ให้ถอดออกแล้วจุดปรับตั้งจะเหมือนกันเลยกับซ่อมเขี่ยฟางตัว ใน นะครับก็คือมันจะมีรูน็อตหลายๆรูแล้วเราก็ขยับให้ได้ค่าแล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่น นะครับมันจะมีรูที่ตรงที่สุดได้แค่สองรูเท่านั้น นะ โอเคนะครับนี่คือซ่อมเขี่ยฟางตัวที่ตัวในกับตัวนอกชอบพูดว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นะครับ โอเคสำหรับในส่วนของหน้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาดูตั้ง ชุดเข็มนะครับชุดเข็มมัด เชือกนะครับโอเคนะจังหวะนี้ตามมาเลย อ้าวดูวิธีตั้งนะครับถ้าเป็นเครื่อง ถ้าเป็นเครื่อง รุ่น หนึ่งสามศูนย์นะครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ ใช้วิธีการตัดโซ่เส้นนี้ นะครับ ตัดโซ่ออกนะครับยานโซ่แล้วก็ตัดโซ่ออกก่อน แต่ถ้าเป็นเครื่องหนึ่งสามห้าตัวนี้มันใช้วิธีการถอดฟันเฟืองอย่างนี้ครับ เนี่ยก็คือเราเราจะมีคลิปล็อกนะครับถอดคลิปล็อกตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ถอดฟันเฟืองตัวนี้ออกมานะครับถอดออกมาไว้ก่อน นะ พอถอดออกมาแล้วเรายกแขน ปรับตั้งความยาวของก้อนอัดฟางขึ้น นะ ยกขึ้น กรึบนะครับ ขายันนะครับขายันตัวด้านล่างมันจะหลุดออกจากกันนะครับ ถ้าเราสังเกตนะเนี่ยตัวนี้มันจะหมุนได้นะครับโดยที่มันไม่ไปสัมพันธ์กับ ชุด การเคลื่อนที่ของลูกสูบหรือซ่อมเขี่ยฟางก็คือมันจะแยกเป็นอิสระแล้วตอนนี้ นะอันนี้ผมตึงโซ่แล้วเมื่อวานนะครับต้องดูว่าโซ่มันจะตึงๆหน่อยนะเมื่อวานผมตึงไปแล้ว เนาะวิธีการตั้งตัวนี้ดูอย่างนี้ นะครับขยับโครงเลื่อนเข็ม นะครับ เดี๋ยวขอครีมคมๆมาตัดเชือกออกก่อน อันนี้เชือกยังไม่ตัดนะตัดเชือกออกก่อนตัดเชือกออกเลยนะ อืม อ่าตัดออกเลย เดี๋ยวร้อยใหม่อ่าออกไป นะ โอเคเราขยับ เนี่ย ขยับโครงนี้นะครับ เนี่ยขยับโครงนี้นะสังเกตปลาย ปลายเข็มนะครับถ่ายปลายเข็มนะ ไปยืนตรงโน้น อ่า เอาช้าๆถ่ายปลายเข็มให้มันเสมอผิวของ เสมอผิวหรือใกล้เคียงผิวของสันเหล็กตัวนี้ มืดไหม มืดไหม อ่ามันจะมี ตัวนี้จะเป็นอ่า เป็นเหล็กด้านล่างของห้องอัดนะครับแล้วมันก็จะพับขึ้นมาเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเหล็กฉาก นะครับหรือค่ามาตรฐานมันอยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งแต่ให้สังเกตง่ายว่าให้ไม่ให้ปลายเข็มตัวนี้นะมันเสมอผิวของเหล็กตัวนี้นะครับหรือใกล้เคียงที่สุด นะ เนี่ยอันนี้ก็ดูเหมือนกับว่ามันสูงอยู่นะ ถ้ามันสูงเราให้เราดึงกลับนิดนึง คือหลังจากเราถอดโซ่แล้วเราจะสามารถดึงได้อย่างนี้นะ ถ้าเป็นหนึ่งสามศูนย์เราตัดโซ่มันก็สามารถเคลื่อนได้อย่างนี้นะ เนี่ย อ่าเอามันเสมออ่าอันนี้ผมมองว่าเสมอแล้วนะ พอมันเสมอแล้วในบางจังหวะ ที่แขนตัวนี้นะครับ ที่แขนเป็นข้องอของก้านส่งตัวนี้มันจะพับเข้าไปด้านในให้เราดึงออกมาอย่างนี้นะ ให้เราดึงให้มันเป็นลักษณะ โค้งๆออกมาด้านนอกอย่างนี้ นะครับเหมือนกับท่าที่มันกำลังขับก็คือ มันจะมีท่าที่มันเป็นไปได้อีกท่าหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูเพราะว่าบางคน ทำไม่ถูกจังหวะแล้วก็ตั้งไม่ได้สักที เนี่ย เอาดึงหน่อย ดึงได้ไหม เออเนี่ย ถ้าไปตั้งในจังหวะแขนที่มันพับเข้าด้านในอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ นะครับเราต้องตั้งจังหวะในแขนที่พับออกมาด้านนอกอย่างนี้เสมอนะ เสมอนะอ่าโอเคเดี๋ยวผลักปลายเข็มใหม่ปลายเข็มเคลื่อนเมื่อกี้เนี่ย นะ อ่าผลักให้เสมอประมาณผิวของสันโอเค ได้แล้วนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะดูอย่างนี้ อย่างนี้นะเนี่ยปลายเข็มเสมอผิวตัวนี้แล้วนะช้าๆนะครับ มองชัดไหมอ่ะ ก็น่าจะก็น่าจะพอได้อยู่เนาะน่าจะพอได้พอเข้าใจอยู่นะครับ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันจะ เขาจะทำเป็นเหล็กรางของห้องอัด ขึ้นมาแล้วก็มาพับขอบขึ้นมานะครับมันก็ประมาณสองเซนครึ่งนั่นแหละ นะครับค่ามาตรฐานประมาณสองเซนครึ่งแล้วทีนี้เราหมุนลูกสูบมาอ่าโอเคครับเราไปหมุนลูกสูบผู้ช่วย อ่าหมุนลูกสูบให้ลูกสูบวิ่งไปเบาๆช้าๆนะครับเพื่อความปลอดภัย อ่า อ่ามาถ่ายดูถ่ายดูถ่ายดูเร็วๆอ่าหยุดหยุดหยุด อันนี้หมุนในจังหวะเครื่องทำงานเนาะ อ่ามันเลยแล้วให้หมุนกลับนิดนึง อ่าให้หมุนหมุนกลับไปเยอะหน่อยก็ได้ อ่าโอเคค่อยๆหมุนมานะครับ อ่าหยุดก่อนนะ ให้เราสังเกตตัวนี้นะ สังเกตเหล็กตัวนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดลูกสูบนะ นะครับ พอมันวิ่งมาเสมอกันแล้วนะครับเนี่ยระหว่างปลายของลูกสูบกับปลายของเข็มเนี่ยครับ เนี่ยปลายของลูกสูบกับปลายของเข็มให้ลูกสูบวิ่งเลยมาประมาณ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร นะครับผมจะเอาที่ประมาณหกนะผมเอาที่ประมาณหก หกสิบมิลลิเมตรหรือว่าหกเซนนะอ่าหมุนมาหมุนต่อมาครับ อ่าหมุนต่อมาอ่าหมุนต่อมาอีกนิดนึงหยุดครับหยุดครับ อ่า ตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ อ่าประมาณห้าสิบห้านะครับประมาณห้าสิบห้าอ่าถ้าหมุนอีกนิดนึง ก็จะกลายเป็นหกครับอ่าเนี่ยจังหวะนี้จะเป็นประมาณหกเซน นะครับดูนะเนี่ยปลายจังหวะที่ปลายลูกสูบเลยปลายเข็มมานะครับต้องเป็นจังหวะที่อัดมาเท่านั้นนะไม่ใช่จังหวะที่กำลังถอยนะ ให้เป็นจังหวะที่กำลังอัดนะนะครับขอย้ำเลยให้เป็นจังหวะที่กำลังอัดเข้ามานะให้เราจับลูกสูบไว้อย่าให้เคลื่อนที่นะครับ จับลูกสูบไว้อย่าให้เคลื่อนที่แล้วก็มาเช็ค ตัวนี้อีกรอบนึงนะครับว่าให้มันเป็นลักษณะที่เป็นแขนเฉียงออกมาหาตัวเราไม่ใช่เฉียงเข้าไปด้านในนะแขนสีส้มนี้นะ นะครับอ่าเลือกตากล้องมาทางนี้ พอเสร็จแล้วนะครับให้เรามาจับชุดคลัตช์ตรงนี้นะ ให้เรามาจับชุดคลัตช์บางทีมันยังบางทีมันยังไม่หมุนอย่างนี้นะ อ่าชุดเฟืองขับโซ่น่ะให้เราหมุนจนมันตึกนะ เนี่ยนี่ตึกอย่างนี้นะครับ ให้หมุนจนตึกอย่างนี้นะแล้วก็นิ่งไว้นะ บางทีเราไปต่อโซ่เลยมันไม่ได้นะครับหรือว่าเราไปประกอบเฟืองเขาเลยมันไม่ได้เราต้องหมุนให้มันเป็นจังหวะที่มันขับหรือว่าจังหวะแตะขับเนี่ย นะครับให้มันตึกอย่างนี้ พอมันตึกอย่างนี้เราก็ต่อโซ่ได้เลยนะครับสำหรับเครื่องหนึ่งสามศูนย์ นะครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ แต่ถ้าเป็น เอช บี หนึ่งสามห้า ตัวนี้เราประกอบเฟืองครับ เนี่ย ถ้าเราหมุนตัวนี้ให้มันตึกแล้วนะครับเราประกอบเฟืองตัวนี้เข้าเลยนะ ประกอบเฟืองเข้าชึบ นะ อ่า ถ้ามันไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้ให้ผู้ช่วยขยับลูกสูบนิดนึงกึกกักกึกกัก อ่ากึกกักกึกกักอ่าลองดึงกลับมา ดึงกลับมานิดนึงอ่านี้ได้นะครับถ้ามันไม่ได้ถึงแม้ว่าลูกสูบจะเคลื่อนนิดหน่อยแต่มันก็ยังอยู่ในค่า นะครับพอมันได้แล้วผมจะเช็คค่านะ อ่าเดี๋ยวไปถ่ายรอตรงปลายลูกสูบ เดี๋ยวผมจะเช็คค่านะ ตอนนี้ผู้ช่วยจับลูกสูบไว้อยู่นะครับจับให้นิ่งก่อนนะ อ่าผมจะเช็คค่าว่าปลายตัวนี้เลยปลายเข็มตัวนี้นะครับเราดูด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะ ถ้าเราจะยึดด้านใดด้านหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบมิล นะครับห้าสิบมิลอยู่ในค่าไหมก็คืออยู่ในค่านะครับ ใช้ตลับเมตรวัดดูเลยว่าปลายส่วนปลายของลูกสูบกับส่วนปลายของเข็มเนี่ย ปลายลูกสูบเลยปลายเข็มมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้วัดได้ประมาณห้าสิบมิลค่ามาตรฐานอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับถ้าได้อย่างนี้แล้ว นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับกับจังหวะของ เข็มนะครับจังหวะของเข็มที่จะร้อยเชือกขึ้นมาเพื่อที่จะตัดก้อนฟาง นะครับแล้วเรามาทำไงต่อทีนี้นะครับโอเคมานี่เลย นะครับ มาดูนี่นะ ถ้าเป็นเครื่องหนึ่งสามศูนย์ได้จังหวะเรียบร้อยแล้วให้ตึงโซ่เลยครับ เนาะให้ตึงโซ่เลยถ้าเป็นเครื่องหนึ่งสามห้าอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรก็ประกอบ กิ๊บล็อกเข้าไปก็ถือว่าเสร็จนะครับกิ๊บล็อกจะเป็นตัวอย่างนี้นะ อ่ากิ๊บล็อกเขาจะเป็นตัวอย่างนี้ครับ เนี่ยจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับเสียบเข้าด้านข้างอย่างนี้ได้เลย นะ เนี่ย เอาหนีบแล้วนะครับต้องเข้าอีกนิดหน่อยนะ อาจจะหาอะไร กระทุ้งหน่อย ก่อนไปไปไป อ่านี่นะ อ่าบุ้งเพื่อให้คลิปล็อกมันเข้าให้ดีหน่อยนะครับอย่างนี้นะ อ่า ด้านนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่อ่าเนี่ย เนี่ยมันต้องอย่างนี้เพื่อป้องกันการหลุดหน้างานนะครับ โอเคนะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างพอจะเข้าใจกันอยู่เนาะนะครับสำหรับการปรับตั้งระยะการทำงานนะครับหรือว่าระบบ ไทมิ่งหรือจังหวะการทำงานของเครื่องอัดฟางนะครับทั้ง เอช บี หนึ่งสามศูนย์ และ เอช บี หนึ่งสามห้า ก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักการก็มีเท่านี้ นะครับก็ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเยอะๆนะครับวันนี้ก็ ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ